Bye. มาแล้วมารับของนดับเล็แทับเล็ตแจกโอเคพวกหมามิสิกา ไม่ร้องตอนลงร้องนะเธอนีอม่มาแล้วค่ะ อกฝนตกเราก็เลยได้โอกาสรวบรวมผลไม้ที่เรามีอยู่มาให้แม่ย่าชิมว่าเธอมาอยู่ประเทศไทยแล้วได้กินผลไม้ไทยชนิดแบบไหนที่เธอชอบและแบบไหนที่เธอมีความรู้สึกอย่างไรวันนี้มาหลุ้นด้วยกันกิ้นจีเงาะกล้วยน้ำวา้าลองกองมะม่วงมะม่วงก็จะมีต้งเขียวสวยแล้วก็แอปเปลิลรวมถึงนี่ค่ะ

Na, sagst du mir, Bescheid? Also, das, ist, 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 ist das, was so. du dir schon mal gegeben hast, ne? Ja. Oh. Ist das dasselbe wie das mit den Stacheln? Nein, anders. Oma nennt man das Lindschi. Lin, das ist Lindschi. Ja, das ist Lindschi. Ja, da, ja. Ja, ja, Kann ich das mal probieren? Ja. Mm. Oh. ชาสูงแบบชัยวิชเมกเด็ดอืมน้ำลาไหลจังเ n าบอกว่าหวานอ๋อฮั่มฮัมฮั่หวานหวานสุอ๋อฮัมวันนี้กินผลไม้ไทยวารุตาก็ได้โอ้ดเมกูเทียใส่เสื้อ เื้อไทยๆค่ะอาเลกอะเนาะเาบอกว่าอร่อยมากเป็น n นยน e ่นเป็นเ e ยน่นเป e นเนยคือเพิ่งออกมาจากตู้เย็นไม่ยาบอกว่ามันเย็นรู้สึกแบบกินได้ง่ายมากเหลือแต่เม็ดละค่ะอุ้งจีเล็กอะเล็กกนเล็กอออเขาบอกว่าอร่อยมากตามมาด้วย อืมมมแ das ั้นน n ้นสินเงาะเงาะเงะเงะเยอะเราจะมาชิมเงาะด้วยกันว่าแม่ย่ากินเงาะแล้วเธอจะมีความรู้สึกอย่างไรเอาไปชิ r ตเอาสีดัสเอเอาเบอรุนตาชีตออมาเอาสินอุดาฟอรมเท้าสินอุดันฟองอินทรีนอ่ะฟรเคักเอาอาสจะเอาสินไอ อยาแกบอกว่าเหมือนไข่เลยวิ่งไล่น้ำใสเออเหมือนไข่เลยเงาะจ้าสุแมกซ์โอ้โหเขาบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้ก็อร่อยหวานวีวีอิบวับแกบอกว่าเหมือนลูกอมเลยอืมโอ้โหจ้าสุตาใสบอกว่าอร่อยมากอืม แม่แย่เราสงสัยต้องเปลี่ยนสัญชาติแล้วค่ะอืมอืมอืมเล็กอะเล็กอะเล็กเรียบเรียเสียโอ้เสียกูเจี๊ยบชุ่ยชืนนะอุ้ยขาดออตตาห์ไปเนาะออตตาห์ขาดอ๋ออืมเหลือเต็มเม็สละค่ะเหลือเต็มเม็ดแล้วตามต่อมาด้วยนี่ค่ะ ออาลองกองมาค่ะแม่ย่ามาชิมลองกองมาครั้งนี้รสผล,ลไม้ทุกรสทุกแบบเธอได้กินอืมอมไม่รสแม่จากกุดบอกว่าอร่อยมาก Aber das sieht alles so gleich aus, ne? Yeah. Weiß innen drin, ne? So uh -huh. das, die, die beiden, die waren wie, wie ein Ei. und uh -huh. jetzt, jetzt ist wieder weiß alles innen drin, aber es sind kleine, die kleine, kleine Teile so. Alle so kleine Abteilungen so, ne? Uh -huh. okay. mm -hmm. okay. mẹ eigentlich nghĩ gut. ok mm. ta, bảo quá, lon còng đi có ẩm rồi, vi vi rất sướng, oh, oh. Sehr, sehr. oh, oh. Mm. lecker lecker lecker, Was ăn yeah, ihr alles so ăn Ja, schön kann đã zu essen, um, then, mm. Mm. Aha, oatmeal, na, Oma, ganz. Alles ganz. ăn wir Oma, Viel ja. Lindy, นกนกลองกล่องลองกล่องเนอะอุณหดูมินักมาคินเวียบนานอะนานอินไทยแลนด์กี่เมองกันซูฟีซอฟฟอมบานานนอะ

So ein Platz โซนทั้งที่ฉันไปตอนนี้สิคอมบู f ิ้นใช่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 แ e ่ n ล็กๆขนาดกิน e องเอาไว้ก e อนดีใช่ Ja, ja, ja. กล้วยน้ำว้ากล้วยซึ่งมีประโยชน์แล้วก็มีก็เรียกว่าประโยชน์ได้ตั้งแต่ตอนต้นจนถึงยอดกันเลยทีเดียวอืมอืาแม่ย่าบอกว่าอร่อยขอวารุต้าชิมด้วยอืมอืม เด็กกันเนอะหรอกุดเนอะหรอแินดีสแลนคิปเอาสบานานวีอุนตาชีตออกมาหรอตาชีีซซ่าอา่สิน่นองนอ์ยังอี่ยันี่ยังนก่ยี่ยี่อมงน่ยงนี่ยังน่ยอืนี่ยันป่นี่ยันนีน่่ยั่ซังี่ีี่่่งนงน่แต่ว่า Mm hmm. อือไอมไอกล้วยที่บ้านเราอร่อยกว่าอืม mm hmm. mm hmm. คราวนี้ถึงตามะม่วงมะม่วง mm hmm. มะม่วงมะม่วงมวัเป็นเบียร์ปเบียนดีเนอะเหนืนายนวกลายนะสตกเขียนปูเบียน Nur probieren. Die Rauschen machen mehr Äpfel. Ich denke dann, dass wir heute essen gehen wollen. Ja, klar. Da kann ich ja dann nichts mehr essen hier Ja, aus. klar. Nur kleine Eigelbchen. Nur ein Stückchen. Nur ein Stückchen. Ist das wieder die Birne? Ja, nee, Apfel, Nein. Apfel, Apfel. Nein, das ist Pomelo. Das ist Pomelo wie Birnen. Ja, wie, wie wir die große Birne hatten? <tú mero> Các pues ist Pomelo. Ach so. chìm, mang mua mango mango oa? mango, mang mua Ừm mango que, que mm -hmm. Mango mango, mango mm mango -hmm. Ah, mm. leka, no? อ s สตัดกังโก้ยัคลามังโก้แต่ n ต่แตอแต่แต่แต่ n ต่แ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 ต่นต่แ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 ตกแอ่แ่่แต่แต่แตอแต่่แง่แตแั้แก็แต่แ่่แแ่่่แ่่แ่ มีขนมแล้วก็เม็ดขนมต้มด้วยสับปะรดที่เมืองนอกก็มีแต่สีเขียวแต่โคบสีจืมัมมูเอ้ยไม่ใช่สับปะรดที่เมืองนอกก็มีแต่ให้มาลองสับปะรดเมืองไทยอย่ากระสูนงลายนละดีงก่ลายนึกถึงย่าอุ่ยวิชเมตเตดน แม็ุ้บอกว่าคสับปะรดอร่อยมากแต่สังกิดาอะนาสนะสิอสับปะรดสับปะรดสับปะรดบอกอร่อยจริงๆอแล้วก็เดี๋ยวให้แมยยามาลองขนุนพ a คลานะสตุกเชียนสุขนุน แต่ก็ยัมียู่นะคังมี่นค่ะแต่ก็ยอยู่นะค่ะแงมีอยู่นะก็มนะค่ังอนก็ยัมีอนะก็ยมอยู่นะค่ะแต่ังมีอยู่นะค่ะแ่ก็งต่ก็งมีอนะค่งอยู่นะค่ต่กงมีอยนะค่มีอยู่นะค่อยู่นะค่นะคนะคยค่ะ ชินกอย่างทอยางดินทุกงดิันทกอาสันทุาดๆันทุกอย่างสุ o ๆชิมกันแกอยสิมกันยังดๆชิมกวนทุอยงมันอาสกันทกองกนก่สดก็นอย่งช่าสดินอย่างสุดๆิกนง่างแบบนี้มลี้ยงไม่มีปัญหาเลยค่ะ ว้าวสวยว้าวเลกะน,นี่คือเม็ดขนุนเมื่อกินขนุนแล้วอยากทิ้งเม็ดขนุนออกมาต้มเดี๋ยวจะให้แม่ย่าชิมว่าเม็ดขนุนที่ต้มแล้วเป็นอย่างไรหด,ดีดีอ่าขนุนเม็ดขนุน mét cái nón cái di đi na bỏ biển nuôi chỉ à đã chỉ mét cái nón mét cái nón không đi giả thím gần nha ơn chị sao giả là ăn đó mét vị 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 nứt nứt à cái bảo là แล้วก็มีความคล้ายคลยงกับมันฝรั่งเขาบอกว่าแต่ว่ามันแบบแห้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย่ครับเพราะว่าดีดี s a ดีดีดี d ีดีดีดาดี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  n ีด้ v ีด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 ้ดีดีดีด่ดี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 ดงแต่ีดีอีกีดีดีดี e ีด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  ปิดท้ายด้วยนี่ erman <Nein. S 2> ิตาเลียนอ g อ่จ yeah. ma ุดทนไหนแค่บอกว่ามะนาวนี่ไม่ใช่มะนาวมะกอกมะกอกมะกอกหยาบอุลโบทเบียนเบียมา e มะกอกวิชเมกว่สิสัตสิสัตสิทธิ์โทษนะดัฟสิแค่บอกว่ามะนาวนี่ไม่ใช่มะนาวนี่คือมะกอกลิเมเตลิเมเต แกบอกว่ามะนาวอันนี้ไม่ใช่มะนาวหน just eat mango ว่ <What? S 1> ามากอว่าให้กินมากอกอือหอเอาค่ะคุณม m ากอกรสชาติเป็นอย่างไรอืมว mm ิชเมกตเด่น hmm. นี่โครราบีแกบอกว่าเหมือนกับโครราบีเมืองน,นอกกามันโอบของ อืมเวีย hmm. ส์ดีโร ja. mm ่อะไ o อืมอ <Da S 2> <klar. S 1> mm ืมมะกรอกอร่อยส์เเมกส์ส์เเมกส์ก็อร่อยดีดีมากเลยแกบอกว่าแกบอกว่าทั้งหมดผลไม้ที่วางอยู่ตรงนี้คืออร่อยหมดเลยแสดงว่าแม่ย่าชอบผลไม้เมืองไทยแต่แตเขาไม่ไดกเล่นนะเยอะคลาดอุ้นเวเชสอ is าบายเด็กเฟียสต์ e ดีย e s เบสดูอ a สเซ r ร์เกิน r ะฟองโกเบ e ร i เชอร์อ b ้อุตาถามว่าแล้วผลไม้ชนิดไหนที่เธอชอบที่สุดมะม่วงมะม่วงเดอเด้อดัสอิสดัสอิสอ n ส a ฟนแกบอกว่ามะม่วงอันเนอร์วันเดอร์บาร์ดัสอิสดัสอิสวีมังโกและว e ไอร์มดีนะฮะส์อันดุสต่อไปแกบอกว่า ตัวนี้แอปมะม่วงแอปเปิลนะคะมันเหมือนกับมะม่วงแต่มันมีผสมแบบรสชาติกลิ่นของแอปเปิลด้วย right yeah, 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 yeah. That is pie ไปดีด yeah, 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 yeah. right. ีดีใครดีโคเดอร์กาแฟเสฉวนใช่ไหมคะใช่ๆๆๆๆตั้งสักสั่งวันแรกที่เธอได้รับมะม่วงจากไข่กั้นใส่พี่หลวงกาแฟนมสดพี่สาวของวันตาเธอก็ได้พันนี้มาเธอบอกว่าอร่อยมากมะม่วงไอแอปเปิลก็ สำหรับวันนี้<ป>เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าแม่ย่ามาอยู่เมืองไทยและผล,ละไม้ชนิดอะไรที่เธอชอบบ้างแล้วกินแล้วรสชาติเป็นแล้วแต่และแล้วชนิดไหนที่เธอชอบที่สุดก็ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะชาวต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่แล้วมาเรียนรู้กับวัฒนธรรมของเราไม่ได้มายึดติดเอาวัฒนธรรมของเขามาใช้ที่นี่แต่กลับมาเรียนรู้กับสิ่งที่เราทําให้ทุกย่างก้าวที่เราไป เราก็มีแต่ความสุขเราได้เรียนรู้อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสําหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณท,ทุกทกท่านที่คอยให้กําลังใจแม่ย่ากับครอบครัวเราด้วยดีเสมอมาอย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรามนนั้นนะคะเดี๋ยวเจอกับ, <ะ S 2> บ <ะ S 1> แม่ย่ากับวัุตาในคืนน <บะ S 1> ี้ครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย